เอาแล้วงานนี้สถานะเหมือนเดิมแต่เงินเข้าแล้วหลายคนยังไม่รู้รีบเช็คด่วน จากกรณีที่รัฐเปิดให้ประชาชนลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ www เราไม่ทิ้งกัน .com เพื่อรับเงินช่วยเหลือโควิด -19 ซึ่งพบว่าหลายต่อหลายคนได้รับเงินแล้ว แต่ก็ยังมีอีกหลายคนที่ยังรอคอยเงินช่วยเหลือจากรัฐบาล ก่อนหน้านี้นายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังกล่าวว่าในวันที่ 24 เมษายน จะมีการแจกเงิน 5,000 บาท เพิ่มอีก 700,000 คน ซึ่งพบว่าในวันนี้ได้มีหลายคนออกมาแจ้งข่าวดีว่าเงินเข้าบัญชีในช่วงกลางดึกแล้ว ทั้งนี้คนที่ได้รับเงินเข้าบัญชีนั้นหลายคนเป็นกลุ่มที่ยื่นขอทบทวนสิทธิ์เมื่อวันที่ 20 เมษายนที่ผ่านมาและบางคน แม้ว่าตอนที่เช็คจะอยู่ในสถานะอยู่ระหว่างการปรับปรุงสถานะการลงทะเบียนของท่าน ไม่สามารถยกเลิกการลงทะเบียนได้ แต่ปรากฏว่าเงินได้เข้าบัญชีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งมีภาพจากทวิตเตอร์โดยประชาชนได้โพสต์ความว่า #เราไม่ทิ้งกัน สถานะเราไม่เปลี่ยนแต่เงินเข้าแล้ว ไม่มีข้อความแจ้งด้วย บางทีต้องไปเช็คที่ธนาคารดูนะ ถ้ามีแอปธนาคารก็ดี โดยสถานะของผู้ใช้โพสต์ดังกล่าว มีข้อความว่าอยู่ระหว่างปรับปรุงสถานะการลงทะเบียนของท่าน หรือไม่สามารถยกเลิกการลงทะเบียนได้ แต่เงินเข้าแล้ว บางคนก็ได้บอกว่าเงินเข้าแล้ว ตอน 02:29 น.หลังจากยื่นทบทวนสิทธิ์เมื่อวันที่ 19 เมษายน เวลา 7:12 น.เรามีอาชีพมัคคุเทศก์อิสระ ทีแรกสถานะไม่ได้รับสิทธิ์ เพราะระบบแจ้งว่าเป็นเจ้าของกิจการ #เราไม่ทิ้งกัน บางคนก็ได้โพสต์ว่า เราเงินเข้าตอน 01:00 5,000 บาท ไม่มี SMS แจ้งเตือนและก็สถานะอยู่ระหว่างปรับปรุงไม่สามารถลงทะเบียนได้ เป็นงง #เราไม่ทิ้งกัน อย่างไรก็ตามใครที่ขึ้นสถานะดังกล่าวลองไปเช็คดูนะคะ ว่าเงินอาจจะเข้าแล้วก็ได้ แต่ไม่มีข้อความแจ้งเตือน รอรับเลยเราไม่ทิ้งกันจ่ายอีก 1.5 ล้านคนเริ่มจันทร์ถึงอังคารนายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือสสค.โฆษกกระทรวงการคลังได้เปิดเผยความคืบหน้าจ่ายเงินเยียวยา 5,000 บาท ลงทะเบียนผ่าน www เราไม่ทิ้งกัน .com ว่าในวันที่ 27 ถึง 28 เมษายนนี้กระทรวงการคลังเตรียมจ่ายเงินให้ผู้ผ่านเกณฑ์เพิ่มอีก 1.5 ล้านคน เป็นกลุ่มสีแดงยื่นขอทบทวนสิทธิ์ และกลุ่มสีเทาที่ขอข้อมูลเพิ่มเติม แบ่งเป็นวันจันทร์ที่ 27 เมษายน จ่ายให้ 700,000 คน และวันอังคารที่ 28 เมษายน อีก 800,000 คน หลังจากนั้นคาดว่าจะจ่ายได้เพิ่มอีกเฉลี่ย 700,000 คนต่อวันจากก่อนหน้านี้จ่ายเงินเฉลี่ย 2-3 แสนคนต่อวัน โดยจนถึงวันที่ 24 เมษายน จ่ายเงินเยียวยาไปแล้ว 4.9 ล้านคน เท่ากับว่าล่าสุดมีผู้ผ่านเกณฑ์รับเงินเยียวยา 5,000 บาทแล้ว 6.4 ล้านคน ในกลุ่มสีเทาขอทบทวนสิทธิ์ 6.3 ล้านคน ขณะนี้ส่งข้อมูลเข้ามาแล้ว 4.8 ล้านราย ยังเหลืออีก 1.5 ล้านราย ยังไม่ส่งข้อมูลดังนั้นขอแจ้งให้เร่งเข้ามาให้ข้อมูล เพื่อทำการตรวจสอบข้อมูล ส่วนกลุ่มที่ขอทบทวนสิทธิ์ล่าสุดเมื่อคืนวันที่ 23 เมษายน ขอทบทวนสิทธิ์แล้ว 2.5 ล้านราย นายลวรณกล่าว
www.raomaithingkan.com หากใครขึ้น 3 สถานะนี้มีสิทธิ์ได้รับเงิน 5,000 บาท เว็บเราไม่ทิ้งกัน .com นะครับจะมีการทยอยโอนเงินเยียวยาโควิด -19 จำนวน 5,000 บาทนาน 3 เดือนนะครับในช่วงวันจันทร์ถึงวันศุกร์นั้น ล่าสุดนะครับมีการโอนเงินรวมถึงวันนี้นะครับ 24 เมษายนเป็น 4.9 ล้านคนแล้วนะครับณเวลานี้ ทั้งนี้นะครับในกลุ่มที่มีโอกาสจะได้รับเงินโอนในวันนี้นะครับจำนวน 700,000 คนจะต้องได้รับการแจ้ง 3 สถานะนี้คือ 1. ท่านได้รับสิทธิ์มาตรการเยียวยานะครับ 2. นำส่งข้อมูลเพิ่มนะครับ 3. อยู่ระหว่างปรับปรุงสถานะการลงทะเบียนของท่าน ไม่สามารถยกเลิกการลงทะเบียนได้ ในส่วนของกลุ่มที่ไม่ผ่านเกณฑ์นะครับจำนวน 10.06 ล้านคนนะครับหรือ 10 ล้าน 6 หมื่นคนนะครับแบ่งเป็นอยู่ในระบบผู้ประกันตนในมาตรา 33 นะครับจำนวน 920,000 คน เกษตรกรนะครับ 6 ล้านคน นักเรียนและนักศึกษา 700,000 คน และค้าขายออนไลน์ 400,000 คนนะครับ โดยคนในกลุ่มนักเรียนนักศึกษาหากทำงานไปด้วยและเรียนไปด้วยก็สามารถยื่นทบทวนสิทธิ์ได้ ด้านกลุ่มที่เป็นร้านค้าขนาดเล็กแต่ถูกระบุว่าเป็นผู้ประกอบการก็สามารถยื่นขอทบทวนสิทธิ์เข้ามาได้และจะคืนสิทธิ์ให้ภายหลังนะครับ ด้านความคืบหน้านะครับการโอนเงิน 700,000 คนนะครับ ก็ ในวันที่ 24 เมษายนนะครับโอนให้ 2 กลุ่มนะครับ ไทม์ไลน์ของเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน .com ในวันนี้นะครับกระทรวงการคลังจะทำการโอนเงินเยียวยาผู้ได้รับสิทธิ์นะครับ ในการได้รับผลกระทบจากโควิด -19 จำนวน 5,000 บาทนะครับรวมทั้งสิ้น 700,000 คนดังนี้ 1. กลุ่มที่ขอข้อมูลเพิ่มเติมนะครับจะได้รับเงินโอนครั้งแรก 500,000 คนนะครับกลุ่มที่ 2 จะเป็นกลุ่มขอทบทวนสิทธิ์ที่ผ่านเกณฑ์จากหลักฐานนะครับซึ่ง สามารถตรวจสอบทางออนไลน์ได้ 200,000 รายนะครับ ทั้งนี้นะครับจะมีการส่ง SMS หรืออีเมลนะครับเพื่อแจ้งผลไปให้กับผู้ได้รับเงินแต่หากไม่ได้รับนะครับสามารถตรวจสอบจากบัญชีธนาคารส่วนตัวได้เลยนะครับซึ่งหลังจากนี้นะครับวันเสาร์กับวันอาทิตย์ ที่ 25 และ 26 จะหยุดการจ่ายเงินก่อนนะครับและคาดว่าจะกลับมาโอนเงินอีกครั้งในวันที่ 27 เมษายนนะครับซึ่งที่ผ่านมานะครับจ่ายเงินไปแล้วกว่า 4.2 ล้านคนครับ
ข่าวดีมาอีกแล้วค่ะ เสนอบิ๊กตู่เพิ่มเงินอุดหนุนบุตรจาก 600 เป็น 2,000 บาท 119 องค์กรเสนอพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาปกป้องดูแลบุตรหลานของท่านในยุคโควิด -19 ผ่านนโยบายเงินอุดหนุนบุตรถ้วนหน้า จากเดิม 600 บาทเป็น 2,000 บาทต่อเดือน ระยะเวลา 12 เดือน ครอบคลุมเด็ก 3.538 ล้านคน ใช้งบ 84,924.88 ล้านบาท คิดเป็น 0.5% ของ GDP เท่านั้น คณะทำงานขับเคลื่อนนโยบายสวัสดิการเงินอุดหนุนบุตรแบบถ้วนหน้า 119 องค์กร ส่งจดหมายเปิดผนึกถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ข้อเสนอปกป้องดูแลเด็กเล็กในสถานการณ์วิกฤตโควิด ด้วยนโยบายเงินอุดหนุนบุตรถ้วนหน้า ตามที่คณะรัฐมนตรีมีมติเมื่อวันที่ 26 มีนาคม ปีพ.ศ. 2512 เห็นชอบโครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูบุตรแรกเกิด อายุ 0-6 ปีเดือนละ 600 บาท แก่บุตรที่อยู่ในครอบครัวที่ฐานะไม่ค่อยจะดี โดยมีการลงทะเบียนและมีการคัดกรอง รายได้เฉลี่ยของครอบครัวไม่เกิน 100,000 บาทต่อปี แม้จะมีข้อดีกว่าเดิมจากที่จำกัดรายได้ เฉลี่ยครอบครัวไม่เกิน 36,000 บาทต่อปี แต่องค์กรภาคประชาสังคม ด้านผู้หญิงขบวนแรงงานทั้งในและนอกระบบ และสถาบันวิชาการได้มีข้อเสนอต่อนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ยืนยันข้อเสนอที่มีมาต่อเนื่องตั้งแต่ปี 58 ขอให้รัฐบาลมีนโยบายสนับสนุนเงินอุดหนุนบุตรแบบถ้วนหน้าอย่างน้อย 0-6 ปีเดือนละ 600 บาท เหตุผลที่ชัดเจนในการสนับสนุนนโยบายเงินอุดหนุนเด็กเล็กถ้วนหน้าคือ มีผลการวิจัยทั่วโลกยอมรับว่า 0-6 ปี เป็นช่วงวัยที่มี เป็นการลงทุนพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ที่คุ้มค่าที่สุด สำคัญที่สุดในช่วงชีวิตการสร้างคุณภาพชีวิต และศักยภาพมนุษย์ที่แข็งแกร่งในอนาคต เป็นการสร้างต้นทุนต่อความฉลาดทางสติปัญญา IQ และความฉลาดทางอารมณ์ EQ ซึ่งจะส่งผลต่อเด็กในวัยเรียน การประกอบอาชีพในอนาคต และการสร้างการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจระยะยาว ล่าสุดเราไม่ทิ้งการตรวจสอบสถานะ เลยวันนี้ใครได้เงิน 5,000 โควิด -19 บ้าง ถึงแม้มาตรการช่วยเหลือเงินเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 หรือเราไม่ทิ้งกันได้ปิดลงทะเบียนไปเมื่อเที่ยงคืนวันที่ 22 เมษายน ปีพ.ศ. 2563 ที่ผ่านมา รวมยอดผู้ลงทะเบียนกว่า 28.8 ล้านราย ซึ่งระบบจะทำการคัดกรองผู้ที่ได้รับสิทธิ์และทยอยจ่ายเงินตามลำดับต่อไป ทำให้เมนูการลงทะเบียนรับเงินเยียวยาจะขึ้นสถานะว่าปิดรับลงทะเบียนแล้ว แต่ในรายการอื่นๆใน www เราไม่ทิ้งกัน .com นั้นยังสามารถเข้าไปดำเนินการได้ เราไม่ทิ้งการตรวจสอบสถานะ ยื่นทบทวนสิทธิ์ ยกเลิกการลงทะเบียน เปลี่ยนแปลงข้อมูลการรับเงิน และให้ข้อมูลเพิ่มเติมเฉพาะผู้ที่มีสถานะนำส่งข้อมูลเพิ่มเท่านั้น สำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์จ่ายเงินเยียวยา 5,000 บาทเราไม่ทิ้งกันขณะนี้ คลังได้จ่ายเงินผู้ผ่านเกณฑ์กลุ่มนี้ไปแล้ว 4.2 ล้านราย นับตั้งแต่วันที่ 8 เมษายน ปีพ.ศ. 2563 เป็นต้นมา โดยวันศุกร์ที่ 24 เมษายนนี้กระทรวงการคลังจะทำการจ่ายเงินเยียวยาให้ผู้ที่ได้รับสิทธิ์อีก 700,000 คน ดังนั้นเราไม่ทิ้งการตรวจสอบสถานะ แบ่งเป็นกลุ่มผู้ที่อยู่ในสถานะยื่นทบทวนสิทธิ์ที่มีอยู่ราวๆ 1.7 ล้านคน ทางกระทรวงการคลังได้เริ่มทยอยคัดกรองข้อมูลพบว่าตอนนี้มีผู้ที่ได้รับการผ่านสิทธิ์จากข้อมูลที่ส่งมาโดยไม่ต้องส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบกว่า 200,000 รายชื่อ ซึ่งทางระบบจะเริ่มจ่ายเงินในวันศุกร์ที่ 24 เมษายนนี้ กลุ่มผู้ที่อยู่ในสถานะขอข้อมูลเพิ่มเติมที่มีอยู่ 6.3 ล้านคน ทางกระทรวงการคลังได้ทยอยทำการตรวจสอบข้อมูลที่ส่งข้อมูล โดยได้พิจารณาผ่านสิทธิ์แล้วจำนวน 500,000 ราย และจะสามารถเริ่มจ่ายเงินงวดแรกในวันศุกร์ที่ 24 เมษายนนี้